ปัญญาให้อะไรเรา สำหรับชีวิต ปัญญามันช่วยทำให้เกิดความรู้ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ใช้แก้ปัญหา เป็นการติดอาวุธทางปัญญา สำหรับบางคน ปัญญามันช่วยทำให้ได้รู้จักคิด รู้จักลงมือทำ ทำเพื่อให้เกิดผล ปัญญาปลูกได้ ปลูกเมล็ดพันธุ์ทั้งความคิด เมล็ดพันธุ์แห่งความรู้ให้เติบโตงอกงาม ปัญญาช่วยทำให้เกิดความสำเร็จในชีวิต ให้เราเรียนรู้ได้มากมาย และที่สำคัญคือปัญญาสร้างโอกาส สำหรับคนรุ่นใหม่ โอกาสมันทำให้ช่วยเติมเต็มความฝันได้รวดเร็วและมากขึ้น สำหรับชุมชน โอกาสจุดเริ่มต้นความฝันให้คนทุกรุ่นทุกวัย ส่องประกายความสำเร็จ ใช้สร้างความกินดีอยู่ดี โอกาสที่สร้างรากฐานให้คนในชุมชนสร้างธุรกิจใหม่ได้ต่อยอดและผลักดันให้เป็นจริง โอกาสใช้สร้างอนาคต อนาคตที่ดี อนาคตที่พัฒนา ให้เรามีความสุขกันทั่วหน้า สำหรับคนที่นี่ โอกาสคือการมุ่งสู่อนาคตที่ยั่งยืน อนาคตที่บ่มเพาะจากปัญญา และโอกาสที่ทุกคนควรได้รับ เพื่อสร้างความสำเร็จให้ทุกชีวิต เพื่ออนาคต ซึ่งพวกเราภูมิใจ และเราจะเพิ่มปัญญา สร้างโอกาสทำให้อนาคตเหล่านี้มีมากขึ้นต่อไป กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ร่วมสร้างปัญญา โอกาส อนาคต ให้คนไทยในทุกช่วงจังหวะของชีวิต